ในวันที่อากาศร้อนพวกเรา Let's Talk ก็ยังหาคนมาสัมภาษณ์ สวัสดีค่ะอยู่กับพวกเรา Let's Talk ดึกดื่นตื่นมาถาม แล้ววันนี้พวกเราก็จะมาสัมภาษณ์ชาวมมสว่าคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นของเรื่องที่ผู้หญิงแต่งหน้าเพื่อให้ผู้ชายสนใจนะคะ วันนี้เราก็จะหาเหยื่อสักประมาณ 10 คณะเพื่อให้ทุกคนได้ดูกัน ไปดูกันเลย
ชื่อเจี๊ยบค่ะ
มาจากคณะอะไรคะ
การบัญชีค่ะ
คิดเห็นยังไงกับประเด็นที่ว่าผู้หญิงแต่งหน้าเพื่อให้ผู้ชายสนใจคะ
คือนี่มีความรู้สึกว่าเราไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นสนใจอะค่ะ แค่เรามั่นใจในตัวเอง ไม่ว่าเราจะแต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้า มันไม่มีความสำคัญกับใครเลย เราอาจจะให้ตัวเราเองดูหรือแบบว่า ให้คนอื่นเชยชมก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องมีภูค่ะ
มาจากคณะอะไรคะ
คณะมนุษยศาสตร์ค่ะ
คิดเห็นยังไงกับประเด็นผู้หญิงแต่งหน้าเพื่อให้ผู้ชายสนใจคะ
ก็รู้สึกว่ามันเป็นความมั่นใจของตัวเราเนาะเราการที่เราไม่ว่าจะเพศไหนแต่งหน้าก็เพื่อความมั่นใจของตัวเองเท่านั้นรู้สึกเห็นด้วยนะคะ ก็ไม่รู้สึกขัดข้องอะไร
อืม
ชื่อหมูแฮมค่ะ
มาจากคณะอะไรคะ
ท่องเที่ยวการโรงแรมค่ะอ๋อมันก็ไม่เกี่ยวนะคะ บางทีผู้หญิงก็แต่งหน้าให้ตัวเองมองแล้วก็แบบว่าเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองอะไรอย่างนี้ค่ะประมาณนี้ค่ะ
ชื่อเอะค่ะ
มาจากคณะอะไรคะ
คณะสาธารณสุขค่ะ สำหรับนี่นะคะ การแต่งหน้าไม่ได้ที่แบบว่าไม่ได้เจาะจงถึงใครมองนะคะ แต่ว่าแต่งเพื่อความมั่นใจของตัวเองค่ะ แค่แต่งหน้าเติมลิปทาปากนิดหน่อยก็สามารถทำให้ตัวเองมั่นใจแล้วค่ะ
เราก็อยู่กันที่เหยื่อคนถัดไปของเรานะคะ เราเดินมาก็เจอน้องสองคนละ ชื่ออะไรกันคะเนี่ย
ชื่อนูนิค่ะ
ป้อนข้าวค่ะ
มาจากคณะอะไรกันคะ
วิทยาลัยการเมืองค่ะ ทั้งคู่เลย หนูรู้สึกว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ เพราะว่าที่หนูแต่งหน้าแบบเหมือนที่หนูกับเพื่อนแต่งหน้าก็เพื่อให้ตัวเองสวย เพิ่มความสวยให้ตัวเอง แล้วก็ความมั่นใจในการแบบ เวลาหน้าสดหนูก็ไม่อยากออกไปไหน แบบพอแต่งหน้ามันก็แบบทำให้เรามั่นใจแล้วก็อยากออกไปข้างนอก
หนูก็ประมาณคล้ายๆเพื่อนเลยค่ะ เพื่อเพิ่มความมั่นใจในตัวเองไม่ได้แบบอยากให้ผู้ชายมามองอะไรทำนองนี้ก็เหมือนประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องแบบว่าเราแต่งตัวโป๊เพื่อที่จะอยากให้ผู้ชายมาดูอันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวอันนี้เราแบบอยากเปลี่ยนแนวอะไรแค่นี้
ความแซ่บ
ก็ประมาณนี้เลย
ชื่อทศครับ
มาจากคณะไหนคะ
ศิลปกรรมศาสตร์ครับ คิดเห็นว่าเขาแต่งหน้าเพื่อความสวยของตัวเองครับ ไม่ได้เพื่อให้ผู้ชายสนใจครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อจริงเหรอคะ
ชื่อเล่นก็ได้ค่ะ
โนจาค่ะ
มาจากคณะไหนคะ
ศึกษาศาสตร์ค่ะ จริงๆเราคิดว่ามันเป็นสิทธิ์ส่วนตัวของผู้หญิงเนี่ยแหละค่ะ คือเราอยากทำอะไรที่เราชอบแล้วก็ทำได้เป็นสิทธิ์ของเขา เราทำสวยแล้วเราก็สวยแล้วก็มั่นใจที่อยากจะพูดกับคนแบบนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชื่อพีครับผม
มาจากคณะไหนคะ
ไอทีครับผมบางทีเขาแต่งหน้าเพื่อที่จะต้องการ มั่นใจในตัวเองอะไรประมาณนี้ครับผม ไม่ได้ดึงดูดเพศตรงข้ามอะไรขนาดนั้นครับ
ชื่อคิมครับอยู่คณะวิศวะครับสำหรับผมนะครับ ในเราต้องกล่าวถึงสิทธิส่วนบุคคลนะครับ ผู้หญิงเขามีความชอบยังไงยังไง เราก็ไม่มีสิทธิ์ว่าเขาอะครับ ก็คือถ้าเขาแต่งหน้าแล้วเขามีความสุข มันก็คือความสุขของเขา ผู้ชายไม่มีสิทธิ์ไปจัดหรืออะไรเขาครับ
ชื่อไอซ์ครับ
มาจากคณะไหนคะ
คณะวิทย์ครับ คิดว่าเป็นเรื่องปกติครับ ที่ผู้หญิงจะแต่งหน้าให้ สวยดูดีทำให้ผู้ชายสนใจครับ